สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง MissUsaChannel นะคะนำบอนสีนะคะ เป็นโทนใบ ยาวๆนะคะ สีชมพูมารีวิวนะคะ บอนสีของเราในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่านารีบูรพานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบโทนสีชมพูนะคะ เป็นใบแบบเขียวพื้นเขียวกัดสีชมพูนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ นารีบูรพาค่ะ ก็คือตอนที่เราซื้อค่ะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นแบบต้นที่เขา ป้ายสีชมพูมาแล้วนะคะ เราได้ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ เพราะบางต้นนะคะ ก็จะแบบป้ายเขียวมาแบบเป็นเป็นพื้นเขียวเลยไม่ป้ายชมพู ซึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องก็จะป้ายช่วงไหนนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นแบบที่เขาป้ายมาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะใบที่เขาแบบกัดสีชมพูมาแล้วนะคะ อย่างนี้ก็จะสวยงาม อย่างสีเนี้ยก็ยังกัดไม่ค่อยไม่ค่อยมากนะคะ ก็คือพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีป้ายเป็นสีชมพูบนใบนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สะดือสีชมพูนะคะ ใบเป็นลักษณะของอ่าเป็นใบไทยนะคะ แล้วก็แบบแอบคล้ายๆเป็นแบบหัวใจนิดๆนึงนะคะ ลองลองดูดิน้องจะเป็นหัวใจ แล้วก็ใบเขาก็ถ้ากัดสีชมพูแล้วจะสวยมากเห็นไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใบไหนที่ไม่กัดสีอะค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะเขียวๆชมพู น้อยๆนะคะ แต่ถ้า เลี้ยงที่แดดแดดถึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องก็จะกัดสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะออกเป็นใบใหม่ที่สวยด้วยนะคะ อันนี้เป็นของแอดมินเลี้ยงมาสักพักนึงแล้วอะค่ะ หลาย น่าจะหลายเดือนแล้วค่ะ รับมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงน้องมาเรื่อยๆ ช่วงแรกที่เลี้ยงอะค่ะ ก็จะไม่ได้สีสวยขนาดนี้นะคะ น้องออกจะแบบตอนแรกยุบไปแล้วช่วงหนึ่งด้วยนะคะ คือหยุดโตไปช่วงหนึ่งช่วงที่เป็นปลายปีหน้าหนาวอะค่ะ ที่ผ่านมานะ ก็คือตอนแรกเลี้ยงมาใบเยอะแล้วก็เหลืออยู่สองสามใบค่ะ แล้วก็พอปรับให้มาอยู่ในตู้ ตู้ใหม่ที่เรา เอ่อมามาตั้งในพื้นที่ใหม่ที่แดดแดดถึงตลอดทั้งวันนะคะ น้องก็ออกเป็นใบใหม่เนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นใบใหม่ที่ออกมาทั้งหมดเลย ส่วนอันนี้จะเป็นใบเก่าตอนช่วงที่เขายุบไปนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีสองใบที่แบบไม่ค่อยสวยอะค่ะ คือสีเขาจะกัดน้อยมาก ตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะสวย แต่ว่าพอเขาย้ายมาอยู่ตู้ที่ แดดเพียงพอค่ะ น้องก็ออกเป็นใบใหม่ที่สวยเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นอันนี้เป็นสามใบเนี้ยจะเป็นใบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่ในตู้ที่อุณหภูมิที่เขาชอบค่ะ เขาก็จะแทงหลอดค่อนข้างไวด้วยนะคะ ฉะนั้นก็คืออุณหภูมิในตู้หรือว่าแสงแดดที่เราเลี้ยงบอนสีอะค่ะ มันก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีสีที่สวยงาม แล้วก็การเจริญเติบโตที่โตอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปอยู่ในพื้นที่หรืออากาศที่เขาไม่ชอบอะค่ะ เขาก็อาจจะ หยุดการเจริญเติบโตแล้วก็โตช้า แล้วก็ตอนออกใบใหม่มาค่ะ สีก็จะกัดแบบไม่สวยด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือ ปรับมาให้อยู่ในตู้เนี้ยคิดว่าเขาน่าจะชอบแล้วค่ะแล้วก็สีของใบเขาอะค่ะสวยทุกใบเลยอันนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นใบที่ออกมาล่าสุดนะคะคือชมพูมากแล้วก็เป็นแบบหัวใจหัวใจแต่ใบนี้จะสวยสุดเลยนะคะใบนี้จะเป็นลายหัวใจที่สวยสุดเลย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะคะเป็นบอนใบไทยนะคะลักษณะ กัดชมพูสีเขียวแบบนี้ค่ะก็ลองหานารีบูรพามาลองเลี้ยงดูนะคะเพราะว่าราคาตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเก็บง่ายแล้วก็ยิ่งเลี้ยงเขายิ่งสวยงามขึ้นทุกวันทุกวันนะคะก็ ถ้าคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะวันนี้เอาน้อง NareeBurapa มาให้ชมนะคะ น้องสวยมากนะคะจริงๆที่สวนมีไม่ได้มีต้นเดียวนะคะมีอีกต้นหนึ่งแต่อีกต้นหนึ่งซื้อมาตอนที่แบบเป็นลุ้นนะคะมันเลยแบบเขียวมากนะคะอันนี้ก็คือเลยแนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบหน้าที่เขากัดชมพูมาแล้วนะคะไม่ต้องลุ้นแล้วแล้วเราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามเลยนะคะเลี้ยงไปก็กัดสีเลยเพราะว่าราคาน้องตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าราคาไม่ได้สูงแล้วอะค่ะราคา ราคาอยู่ในเรทที่เราสามารถที่จะซื้อแบบหน้ากัดสีชมพูสวยๆมาเลี้ยงได้เลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบอย่าลืมไปหา NareeBurapa มาเก็บไว้นะคะเพราะว่าน้องเป็นบอนที่สวยมากเลยค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ